โอเคครับก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยอยู่กับผม
The สกาย
เดอะสกายกันนั่นเองก็ในวันนี้ เรามาแบบสไตล์แปลกๆหน่อยทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาประมาณว่ารีวิวรถคันนี้เราด้วย รถคันนี้แหละเผื่อหลายคนสงสัยยังไงก็เลยเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวแล้วก็วันนี้ผมจะมาทดสอบรถด้วยนิด วันนี้จะทดสอบรถแบบแปลกๆหน่อยนะทุกคนนะอาจจะแปลกหน่อยเพราะรถคันนี้ ผมทำมาได้ประมาณน่าจะเป็นเดือนแล้วนะนี่น่าจะเดือนประมาณเกือบเดือนได้แล้วนะเดี๋ยวเรามาดูสภาพมันก่อนนี่เลย คันนี้ก็เป็นรถอะไรนะนี่เป็นรถเศษเหล็กนะทุกคนนะ ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะทุกคนก็คือคันนี้มันเป็นรถ DIY นะทุกคนก็คือคันนี้ผมได้ สร้างขึ้นมาใหม่ทำใหม่นะครับผมนะอันนี้เลยหลายคนอาจจะเคยเห็นไปแล้วแต่หลายคนก็อาจจะยังไม่เห็นนะทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะ รีวิวไหมเราจะรีวิวหรือว่าเราจะมาทำอะไร
รีวิว
รีวิวเนาะเราจะรีวิวอะไรดีบ้างก็คือเป็นรถไฟฟ้าปกติเลยทุกคนนะนี่เลยแต่ก่อนเราเป็นรถติดเครื่องใช่ไหมทรงแบบนี้
ใช่
เออจะมีโอเพนไงแต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนสไตล์มันเป็นรถไฟฟ้าทำไมผมถึงทำเป็นรถไฟฟ้านี่บอกคนดูได้ไหม
ไม่ได้
ทำไม <laughs> ทำไมผมถึงเปลี่ยนนะทุกคนก็เพราะว่ารถไฟฟ้ามันค่อนข้างที่จะ ขับง่ายนะนี่ขับง่ายแบบเออเราไม่ต้องเติมน้ำมันไงแล้วที่สำคัญเสียงไม่ดังเราจะขับตอนไหนก็ได้ระยะทางก็คือได้ไกลนะคันนี้น่าจะประมาณสามสิบโลบวกๆนะทุกคนนะขึ้นอยู่กับ
อ่า
แรงบิดเราด้วยเออเราจะบิดจำหรือจะว่าน้ำหนักเราด้วยแหละนะทุกคน อันนี้ก็เป็นรถ อี วี กันนั่นเองรถ อี วี ก็คือเป็นรถไฟฟ้านะรถมันมีไม่ไม่ใส่น้ำมันนะทุกคนแต่เป็นรถแบบพลังงานเงียบไงรักโลกไงรักโลกรถไฟฟ้านั่นนี่ก็
อ่า
นี่เลย อันนี้ก็เป็นรถ เอานี่เราตั้งชื่ออย่างวะยังนี่
ยังเลย
เราจะตั้งชื่อว่าอะไรดีวะทุกคน ทุกคนคิดว่าอะไรแต่ก่อนมันเป็นสีส้มไงตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นสีอะไรนี่ ในกล้องเป็นสีอะไร
สีเหลือง
สีเหลืองเหรอแต่ของจริงมันก็ออกเหลืองๆเขียวๆแล้วเนาะมันก็บอกไม่ถูกอ่ะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยตั้งชื่อแล้วกันส่วนคันนี้ อ่าเดี๋ยวบอกสเต็ปก่อนสเต็ปก็คือเป็นแบตสี่สิบแปดโวลต์ข้างในนี้เป็นแบตนะทุกคนนะอันนี้ก็เป็นกล่องใช่ไหม กล่องจะไปหาที่เก็บเลยยังเก็บไว้อย่างนี้เลยทุกคนนะแบบถ้าโดนน้ำก็ช็อตนะเนี่ยแต่เราก็ไม่ได้ขับลุยน้ำอยู่แล้วไงเอออันนี้ก็เป็นกล่องอันนี้ก็เป็นล้อนะทุกคนสเต็ปก็คือเป็นรถสี่สิบแปดโวลต์นะ สี่สิบแปดโวลต์ก็คือเป็นรถเดิมๆเลยนี่เดิมแบบเดิมที่แบบรถทั่วไปอ่ะเอ้เคยเห็นรถ ที่เขาขายแบบขับทั่วไปไหม
อ่า
เออไอรถที่แบบจักรยานไฟฟ้าก็เป็นสเต็ปเดียวกันเลยทุกคนที่ว่าขายตามคือพูดง่ายมีทุกที่ดีกว่านะรถไฟฟ้าน่ะทุกคนเออนั่นแหละ ก็ประมาณนี้เนาะรถคันนี้สเต็ปคล้ายๆเดียวกันเลยก็คือเป็นรถเดิมๆไงแต่ไม่เหมือนคันแดงแล้วนะคันแดงเรามันไม่เดิมนะนี่ใช่ไหม
ใช่
มันมันทำอะไรมา
มันแต่ง
มันแต่งเหรออ๋อพูดง่ายๆคือมันแต่งนะทุกคนก็คือมัน
อ่ะ
up step มาทุกคนนะแบตก็ไม่ใช่สี่สิบแปดโวลต์โอเคเดี๋ยววันนี้ พาลุยหน่อยนี่พี่อยากลุยว่ะ ฮะพี่อยากลุยว่ะลุยเลยไหม
เลยเลย
ลุยเลยก็ปะ พังแล้วเนี่ยมาให้ดูเดี๋ยวดูดูให้คนดูดูหน่อยพังแล้วเนี่ย
เอา
หัก เอาทำไมเป็นงี้ ไม่ได้ว่าน็อตหลวมนะเนี่ยตรงนี้มันหลุดทุกคนนี่นี่มันยกขึ้นได้นี่มันยกขึ้นได้ นี่เห็นไหม
เฮ้ย
เนี่ยมันมีรอยเชื่อมอยู่ทุกคนมันเชื่อมไม่อยู่นะมันหลุดมันหักนะทุกคน เอาว่าเดี๋ยวมันก็ขับได้อยู่เดี๋ยวเรา ลองทางนี้เลยนี่เฮ้ยสนามแข่งมากเลยนี่เองดูดิโคตรไกลอ่ะเนาะ
เฮ้ย
ไม่ผ่านเหรอ มันเหมาะไหมกับทางอย่างเงี้ย มันไม่เหมาะแต่เรา ก็จะทำนะทุกคนก็จะยังจะขับนะ ซึ่งตอนนี้มันมันหักไปแล้วนี่เห็นไหมอย่างที่บอกไปทุกคน หักไปแล้วเดี๋ยวต้องไปเชื่อมใหม่นะทุกคนนะ เอาไงดีคลิปนี้ รีวิวอีกไหม สถานที่ก็บอกอยู่นะบอกโคตรบอกเลยทุกคน เหมือนรถมาพังอ่ะ เหมือนพี่รถมาพังอ่ะตอนนี้ทุกคน เฮ้ย เอ็งมาทำอะไรนี่ มาเตะบอลไหนให้คนดูดูหน่อยให้คนดูดูหน่อยเตะบอลเหรอเลี้ยงเราขับไหม เลี้ยงเราขับไหม เอาไอ้ลองดูลองดูอ่ะอ่ะเดี๋ยวให้น้องลองดูหน่อยทุกคนนะบอกเลยมันเหมาะมากเลยทุกคนนะอ่ะลองดูลองดูคอมันจะหักเลยนะเฮ้ยทุกคนเป็นไง อ่ะลองดูลองดู
เฮ้ย
เฮ้ยเย้เย้เอาไปเฮ้ยมาแล้วเฮ้ย้เฮ้ย
เฮ ย
โอ้คนคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมมาบอกรายละเอียดรถไฟฟ้าคันนี้ด้วยคือมันเป็นรถ ที่เราสร้างขึ้นเนาะไม่มีไม่มีใครเหมือนนะแล้วก็ไม่มีใครทำนะคือเราเพิ่งทำนะทุกคนนะ ดูน้องน้องขับดูน้องขับ เองไหวไหมนะ ซึ่งมันไม่เหมาะกับทางนี้หรอกทุกคนแต่เราอยากเอามาขับไปเล่นนะทุกคนเป็นไงเป็นไงมาถามน้องหน่อยเป็นไง เป็นไง
ไม่รู้
เอา
เอา
ขับเมื่อกี้เป็นไงบ้างพี่ถามหน่อย มันเป็นไง ฮะ ขับเมื่อกี้เป็นไงบ้าง ฮะ อาการหนักกว่าทุกคนถามไม่ตอบแล้วว่ะตอนนี้ ถามไม่ตอบแล้วว่ะเฮ้ยยิ้มไปเปื่อยอย่างเดียวเลยน่าจะเมาชามานี่เนี่ยใช่ไหมไหนมาดูนี่เมาชาหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
<laughs>
เมาชาไหมนี่ เอา <laughs> เรียบร้อยแล้วทุกคนจังหวะนี้โอ้เดี๋ยวเอาคลิปหน้านี้ เอายังไง ถ้าคลิปนี้แบบทุกคนอยากให้เอาไฟฟ้าคันแดงผมอะ มันลองขับงี้อีกมาเบิร์ไหม
เฮ้ย
มันจะพังหรือเปล่านะคันนี้มันจะไม่รอดแล้วเนี่ยคันนี้เนี่ยโอ้โหทุกคนอย่าหาทำดีกว่านะเราไปวิ่งทางเรียบดีกว่าซึ่งรถไฟฟ้าพวกนี้มันไม่เหมาะกับทางนี้หรอกแต่คลิปนี้เราแค่มาเล่นๆนะทุกคนนะเออแล้วก็มาบอก step รถคันนี้ด้วยนะทุกคนส่วนเดี๋ยวเราบอก step อีกครั้งนะส่วนล้อตัวนี้นี่ล้อล้อ ล้อเป็นล้อไฟฟ้าเป็นล้อเดิมเลยสามร้อยห้าสิบวัตต์นะทุกคนนะ คือตอนนั้นที่ผมเคยบอกทุกคนไปไหมว่าจะมารีวิวใช่ป่ะ
ใช่
แต่แต่ว่ารถคันนี้ผมยังทำไม่แรงไงเพราะว่าถ้าถ้าผมทำแรงเมื่อไหร่ผมจะรีวิวไงตอนนี้มันยังเดิมๆอยู่ไงยังไม่ทำสักทีขี้เกียจทำละวิ่งเดิมๆก็พอเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้ขับไงทุกคนแค่คันแดงก็ยังขับไม่สุดเลยเอาจริงคันแดงผมยังขับไม่สุดเลยทุกคนคันแดงที่ว่า ทุกคนน่าจะรู้นะว่าคันไหนนะคันที่ผมทำมานะทุกคนยังขับไม่สุดเลยคันนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ไม่รู้จะทำแรงไหมเองว่าทุกคนคิดว่าผมควรทำแรงไหมนี่เองว่าไหม
ไม่รู้
ทำแรงๆอ่ะแบบให้มันแรงกว่าเดิมๆอ่ะแต่ก่อนมันแรงแต่ตอนนี้มันไม่แรงแล้วทุกคนส่วนงบประมาณคันนี้ที่ผมทำไปนะ อู้นี่หลายบาทอยู่นะก็เหมือนซื้อรถแม่บ้านหนึ่งคันอ่ะ นะทุกคนนะก็คือเราต้องซื้อเหล็กด้วยไงผมไม่มีเหล็กผมต้องซื้อเหล็กแล้วก็ซื้อแบตซื้อกล่องล้อล้อมีอยู่แล้วเนี่ยล้อล้อคือถอดออกจากคันแดงนะทุกคนเออผมก็เลยแบบไม่ได้เสียค่าล้อไงแต่ว่าเสียกับคันแดงไปแล้ว <laughs> คันแดงก็เปลี่ยนล้อใหม่ไงทุกคน เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิดูดิออกตัวฟรีล้อเลยนะเนี่ย ออกตัวฟรีล้อเลยว่ะเหมือนรถจะพังแล้วตอนนี้ทุกคนเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะตอนนี้ แต่ว่ามันอยู่นะ เช้าเถอะทุกคนเลิกเถอะเลิกเล่นเถอะนะเลิกเล่นเถอะนี่ไปไปกลับบ้านดีกว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนนะเอ้ยงบประมาณเรายังไม่บอกคนดูเลยนี่ ว่าคันนี้ผมใช้งบไปเท่าไหร่ ก็คือ หลักๆอย่างที่ผมบอกไปผมไม่ได้ซื้อล้อนะหลักๆนะแต่ว่ากล่องซื้อไปสองครั้งนะเพราะกล่องแรกช็อตไปแล้วคันนี้ผมใช้งบไปประมาณพันห้าหกพันได้เพราะว่าตอนนี้ผมยัง ไม่ได้ไล่ของเลยทุกคนแบบเราซื้ออะไรมาบ้างราคาเท่านี้เท่านี้ผมจำไม่ได้เลยเพราะว่าผมแทบซื้อใหม่หมดยกเว้น เนี่ย
อ่ะ
ล้อล้อหลังอะคือล้อหลังผมไม่รู้ราคากี่บาทผมต้องไปไล่ราคาก่อนว่าเออตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่ตัวนี้ราคาเท่าไหร่จะได้บอกทุกคนดูถูกไงเออเผื่อหลายคนแบบเออเอาไปทำแบบ เอาไปทำตามอย่างนี้เนาะก็จะได้เตรียมงบประมาณถูกไงแต่ว่าผมไม่ได้รับทำนะ แบบมีหลายคนเอ้ยพี่พี่รับทำหรือเปล่ารับนะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รับทำทุกคนก็แค่แบบว่า
ไม่ใช่
เราแค่ทำเล่นของเราเฉยๆนะแต่ว่ามีหลายคนน้องๆที่ดูเราแบบเนี้ยก็ชื่นชอบอยากทำไงแต่บางคนก็ทำไม่เป็นแต่ว่าผมไม่ได้รับทำนะทุกคนผมต้องขอโทษจริงๆแต่สาเหตุทำไมผมถึงไม่รับทำนี้เองรู้ไหม
ไม่รู้
ขี้เกียจ <laughs> ตอบง่ายๆเลยทุกคนไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือผมทำคนเดียวไงไม่ได้ว่ามีเออมีคนนู่นคนนี้ทำผมทำคนเดียวแล้วมันใช้เวลาแล้วผมก็ต้องทำคลิปด้วยไงเออต้องตัดคลิปใช้เวลาตัดคลิป หลายวันด้วยทุกคนนะกว่าจะถ่ายคลิปนี้กว่าจะตัดอีกเนาะนี่เนาะเออแล้วผมคันนี้ผมบอกเลยผมใช้เวลาทำกว่าจะมาถึงทุกวันนี้นะ
ใช่
ประมาณตีไปสองอาทิตย์นี่เองคิดดู สองอาทิตย์นี่คือว่าผมทำเกือบทุกวันเลยทุกคนนะแทบไม่มีวันหยุดเพราะว่าผมทำคนเดียวไงเชื่อมอะไรทุกอย่างเองคนเดียวหมดเลยไม่มีใครมายุ่งเลยนะทุกคนแบบโอ้โหบอกเลย มันช่างแบบยากนะแต่เราก็ทำไงกว่าจะได้มา แล้วก็แถมบางจุดบางจัดบางจุดจุดนี้จุดนั้นก็มีปัญหาด้วยไงทุกคน เอาว่าคันนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนนะผมก็พามาลองขับเล่นๆแถวๆนี้ก็มาบอกรีวิวไปด้วยก็มา step step มันมีแค่นี้ทุกคนรถไฟฟ้า step มันไม่เยอะเหมือนรถมอเตอร์ไซค์นะถ้ารถมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวก็ชักเดี๋ยวก็ลูกใช่ป่ะมันจะดูเยอะๆแต่ว่าอันนี้มันมีแค่สามอย่างเลยหลักๆคือกล่องแบตล้อ
ใช่
นะทุกคนนะถ้าจะดูรถไฟฟ้าแรงๆหลักๆดูที่แบตแล้วก็ล้อนะทุกคนนะถ้าแบตเยอะมีสิทธิ์แรงนะทุกคนล้อต้องหลายๆพันวัตต์อย่างเงี้ยนะ แล้วก็แบตด้วยนะทุกคนดูง่ายๆรถไฟฟ้าถ้าจะทำให้มันแรงอ่ะ แบบวิ่งสักสามร้อยอ่ะอย่างเงี้ยเออวิ่งเท่าเครื่องบินก็ได้นะเครื่องบินวิ่งเท่าไหร่นะเกือบพันใช่ป่ะ วิ่งให้เท่าก็ได้นะ <laughs> ชิวอย่างนี้เลยทุกคนก็โอเคประมาณนี้ในการสำหรับรถคันนี้งบประมาณที่ผมทำไปก็ประมาณ หกเจ็ดพันนี่แหละอาจจะมีบวกลบมากกว่านี้อันนี้ผมตีคร่าวๆไงทุกคนนั่นแหละนะส่วนรถคันนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนผมก็พามาทดสอบอะไรประมาณนี้ด้วยตรงนี้ก็หักไปเลย ไปละเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วนี่เนาะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งกันด้วยฝากติดตามเฟซบุ๊กผมด้วยนะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับรถคันนี้เอาไปล้างก่อนแม่งเปื้อนละเดี๋ยวไปล้างโดนกล่องให้กล่องพังเลยทุกคนไปละบาย